กลายเป็นเรื่องที่ระดับรัฐบาลอย่างกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ต้องรีบออกมาบอกว่า คนไทยจดลิขสิทธิ์ลวดลายกางเกงช้างไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกกางเกงช้างจีน ตีตลาดและฉกฉวยโอกาสทำการค้าไปอย่างหน้าตาเฉย ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ต้องตื่นตกใจกันไป เพราะว่าจริงๆแล้วกางเกงช้างไทยกับกางเกงช้างจีน แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพก็ต้องบอกว่ากางเกงช้างของไทยนั้นชนะเลิศไม่แพ้ชาติใดในโลก
ตัวที่เรามั่นใจในตัวสินค้าของเรานะคะ ที่ค่อนข้างต่างจากของจีนค่ะ ต้องบอกว่าต่างจากที่เนื้อผ้าอันดับแรกนะคะจากที่เนื้อผ้าของเราจะเป็นผ้า original ของกางเกงช้างที่เราทำกันมา10 กว่าปีก็คือผ้าสปันไทยหรือเรยอนนะคะ และส่วนที่สองก็คือการวาง pattern ของเราจะวางให้ช้าง เอาเท้าลงดินไม่มีที่หงายท้อง ค่ะและการวางขาวางลายของทั้งสองขานะคะไม่ว่าจะเป็นขาซ้ายขาขวาเราจะทำให้ลายตรงกันค่ะมันจะไม่มีปัญหาเรื่องลายเหลื่อมล้ำ 3การเย็บตะเข็บของเราจะมีทั้งหมด2ตะเข็บค่ะ ซึ่งต่างจากที่ทั่วไปจะมีแค่ตะเข็บเดียว เราจะมีทั้งตะเข็บเข็มเดียว แล้วก็ตะเข็บเข็มโค้งเก็บริมค่ะ
อ๋อเนื้อผ้าอะไรพวกนี้ล่ะฮะ
เนื้อผ้าค่ะของเราจะใช้เนื้อผ้าที่ เป็นสปันไทยนะคะทำให้การสวมใส่อะค่ะ เย็นสบายพลิ้วค่ะ
อืม
ซึ่งแตกต่างจากที่ของจีนจะมีนำเข้ามาหลากหลายเนื้อผ้า ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ได้มีความกังวล เพราะที่นำเข้ามาอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าหนึ่งที่ขายให้กับกลุ่มลูกค้าอีกประเภทหนึ่งเนี้ยค่ะ ซึ่งของเราจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อซ้ำๆ
ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าราคากางเกงช้างจีนที่ผลิตออกมาราคาถูกกว่าโรงงานของไทย แต่ที่ต้องฝ่ากระแสดราม่าได้อย่างแน่นอนนั่นก็คือเรื่องของคุณภาพสินค้า ที่ไม่ว่าคนไทยหรือว่าต่างชาติ ก็จะเลือกหยิบจับกางเกงช้างที่ผลิตจากคนไทย เพราะมั่นใจในคุณภาพและความงดงามแบบไทยๆนั่นเอง
ของไทยเราเนี่ย ถ้าพูดตัวช้างของเราจะสวย เรื่องลายของเราของเราจะสวยเห็นไหมฮะเห็นช้างช้างหัวไม่กลับช้างหัวทางเดียวกันใช่ไหมฮะแต่ของจีนเนี่ยอ่ะของจีนนี่ อันนี้คือของจีน อ่ะคุณดูของจีน เห็นไหม อ่ะมันจะต่างกันไหมหัวกลับกัน และอีกอย่างคือต้นทุนเขาถูกกว่า เขามาถูกกว่าของเราอ่ะต้นทุนมันสูง การขายเนี้ย เศรษฐกิจตอนเนี้ยเวลาคนซื้อเขาก็ต้องการถูก ใช่ไหมพอเราต้องการถูกเสร็จปุ๊บ เราอ่ะก็จะขายค่อนข้างยากแต่ของเรานี่คือเน้นว่าของเราเนี่ยมันจะเป็นเหมือนไซส์คนยุโรปคือคนสูง ของเขาอ่ะจะเป็นไซส์เอเชียเห็นไหมฮะ ขาจะยาวไม่เท่ากัน แต่ถ้าว่าความสวยของเราสวยกว่าแต่หนึ่งค่าแรงแพง ค่าแรงแพงสู้เขาไม่ได้ของเขาค่าแรงถูกต้นทุนถูกกว่า มันก็มาตีเราถ้ากลุ่มลูกค้าจริงๆถ้างานจีนจะเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทแบบ ค้าปลีกทั่วๆไปเขาก็ต้องเน้นความถูกถูกไหม ช้างเหมือนกันแต่เขาไม่ได้สนใจแล้วว่าช้างมันจะเป็นยังไงขอให้ถูก แต่คราวนี้พอของเราแพงปุ๊บเราก็สู้เขาไม่ได้ ใช่ไหมแต่สินค้าคือโปรไฟล์เขาสวย packing เขาดีแต่ของเราเนี่ยต้นทุนสูง packing ก็ไม่สวยของเขาสวยจริงๆอ่ะ packing ของเขาเห็นไหมก็จะมีแบบนี้ อ่ะแต่ถ้าของไทยอ่ะไม่
ไม่มีอะไรเลย
ใช่มีเหมือนกันค่ะ Made in Thailand
แตกต่างมันก็อยู่ที่การเย็บอะค่ะ อยู่ที่งานเย็บ งานเย็บกับเนื้อผ้าอย่างเงี้ย เห็นไหมถ้างานไทยมันก็จะ การเย็บดีไซน์มันก็จะตรงหน่อย แต่ถ้าเป็นงานพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เห็นไหม
อันนี้คืออะไรครับงานจีบ
แต่ ค่ะ อันนี้คืองานจีนเนี่ยค่ะ มันจะมีเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อย งานเย็บมันก็จะสู้งานไทยไม่ได้ค่ะ งานฝีมือไม่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าราคามันจะถูกกว่าแค่นั้นเองค่ะ
ถูกถูกกว่าเยอะไหมฮะ
ก็ ต้นทุนก็ต่างกันประมาณ 20 บาทขึ้นไปอะค่ะ 10 บาท 20 บาทแล้วแต่สินค้าค่ะ
ถึงแม้ว่าคุณภาพของไทยจะดีกว่าจนเรียกว่าชนะเลิศไม่แพ้ชาติใดในโลกก็ตาม แต่ว่ารัฐบาลก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ไม่งั้นในอนาคตอันใกล้ก็อาจจะโดนต่างชาติตีตลาดกันหมดแน่นอน